เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูกันค่ะว่าตัวเลขทักษาพารวยของอาจารย์ลักษณ์มีเลขอะไรกันบ้าง มาดูกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในผังทักษาพารวยเนี่ยนะคะ ซึ่งในวันเสาร์ที่ 16 ธันวาจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ในครั้งนี้จะตรงกับวันเสาร์ขึ้น4ค่ำเดือนอ้ายนะคะ ปีเถาะนี้ในตัวเลขเด่นๆเนี่ยเวลาลอตเตอรี่ออกวันเสาร์เนี่ยบอกเลยค่ะว่าเลขนำเงินเลขเด่นเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 ตัวคือเลข 5 กับเลข 6 เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะอาจารย์ลักษณ์จะนำเป็นเลขเด่นเลยคือเลขคู่ทรัพย์คู่โชคให้กับทุกท่านเลยนะคะ ก็คือเลข 5 กับเลข 6 นี้ไอ้เลขต่อมานะคะ ก็จะมีเลข 3 กับเลข 8 2 ตัวเนี่ยเป็นเลขเด่นแล้วก็มักจะมาบ่อยๆด้วยเช่นกัน แล้วอีกตัวหนึ่งนะคะที่เป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเงินนะคะ ก็จะมีเลข 1 กับเลข2นะเพราะฉะนั้นในผังทักษาเนี่ยในครั้งนี้เราก็จะได้คือเลข 5 เลข 6 เลข 1 เลข 2 เลข 8 แล้วก็เลข 3นะคะอันนี้ก็จะมีทั้งหมด 6 ตัว ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าเวลาเราจะจับคู่เนี่ยนะคะตัวเลขต่างๆจะเป็นอย่างไรกันบ้าง อาจารย์ลักษณ์ก็จะจับคู่มาเลข 1 กับเลข 2 1 3 แล้วก็ 1 4 1 5 1 6 แล้วก็จะเป็น 5 2 5 6 5 7 5 8 8 6 นะคะ แล้วก็ 5 3 มันมีตัวเลขอย่างเงี้ย แต่ตัวเลขที่อาจารย์ลักษณ์จะเลือกนะคะ คือ 1 4 ตัวนี้จะเป็นเลขที่อาจารย์ลักษณ์เลือกไว้ 5 6 ค่ะนะคะ อาจารย์ลักษณ์เลือกไว้ แล้วก็ 5 3 นะคะอันเนี้ยก็จะเป็นตัวเลขที่อาจารย์ลักษณ์ชอบนะคะ แล้วก็เลือกไว้เป็นพิเศษแถมอีกตัวหนึ่งคือ 52 เพราะฉะนั้นตัวเลขในกลุ่มที่ตัวเน้นเนาะ ตัวเน้นตัวเจาะก็จะเป็น 1 4 5 2 5 6 แล้วก็ 53 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขเด่นที่จับคู่มาเป็นเลขเจาะ ขอบคุณค่ะทุกท่านที่ชมคลิปทักษาพารวยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนรับทรัพย์รับโชค ขอให้ทุกคนโชคดี ร่ำรวยเงินทองกันทุกคน แล้วมาเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับทักษาพารวยกับอาจารย์ลักษณ์ค่ะ